สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลย เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินเก้ากันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมารู้จักความหมายของการบวกนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปดูการใช้เครื่องหมายบวกกันค่ะ การบวกคือการนับจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมดเลยค่ะ เราสามารถบวกได้ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปนะคะ ดังตัวอย่าง อ่า ตัวอย่างนี้นะคะ มีส้มสองผล มีแอปเปิ้ลสามผล เรานับรวมส้มกับแอปเปิ้ลรวมกัน เราจะได้ทั้งหมดห้าผล นี่เรียกว่าการบวกค่ะ จำนวนที่ได้จากการบวกนะคะ เราจะเรียกว่าผลบวกค่ะ สอง กับสาม เป็นจำนวนที่เอามาบวกกัน และจะได้ห้าเป็นผลบวกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างการบวก และก็มีวิธีการบวกอยู่สองวิธีมาแนะนำให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ตัวอย่างแรกของคุณครูนะคะอ่าเด็กคนนี้นะคะ ชื่อว่าโฟกัสนะคะ โฟกัสมีลูกโป่งทั้งหมดสามลูกค่ะ คนนี้ชื่อว่านานานะคะ นานามีลูกโป่งหนึ่งลูกค่ะ ทีนี้นะคะ โฟกัสมีลูกโป่งสาม นานาให้อีกหนึ่งลูกค่ะ คำถามคือโฟกัสมีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาคำตอบกัน คุณครูแนะนำสองวิธีนะคะ โดยวิธีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการนับลูกโป่งทั้งหมดเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันนับนะคะ สีแดงเนี่ยคือลูกโป่งที่โฟกัสมีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นลูกโป่งที่นานาให้มา อ่ะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โฟกัสมีลูกโป่งทั้งหมดสี่ลูกค่ะ นี่คือวิธีที่หนึ่งคือการนับจำนวนลูกโป่งทั้งหมดเลย ต่อไปวิธีที่สองเนี่ยจะเป็นการนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งค่ะ เราอาจจะนับต่อจากสามไปอีกหนึ่ง อย่างตัวอย่างนี้นะคะ อ่ะ ลูกโป่งสีแดงของโฟกัสมีสามลูก หนึ่ง สอง สาม นับต่อลูกโป่งที่นานาให้มาอีกหนึ่งลูกค่ะ จากสามนับต่ออีกหนึ่งกลายเป็นสี่ลูกค่ะ อ่าหรือเด็กๆบอกว่าเด็กๆอาจจะนับต่อจากหนึ่งไปอีกสามก็ได้นะคะเหมือนกัน อ่ะจากลูกโป่งสีฟ้าหนึ่งลูกที่นานาให้มา นับต่อไปอีกสามลูก จากหนึ่งเป็นสอง สามและสี่ค่ะ โฟกัสมีลูกโป่งทั้งหมดสี่ลูกค่ะ นี่คือสองวิธีการที่เราจะมาใช้ในการหาผลบวกกันค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปดูการใช้เครื่องหมายบวกกันนะคะ อ่าเครื่องหมายบวกนะคะตัวนี้ที่คุณครูชี้อยู่คือเครื่องหมายบวกนะคะเขียนแทนการบวกค่ะ ทีนี้ในการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะซึ่งมีเครื่องหมายบวกเนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งเครื่องหมายที่ เข้ามาร่วมด้วยนะคะคือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ตัวนี้เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ ใช้เขียนแทนการเท่ากันระหว่างจำนวนสองด้านทั้งซ้ายและขวานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หนึ่งบวกสามจำนวนลูกโป่งเมื่อกี้ที่เอามาบวกกันนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในทางคณิตนะคะเราจะอ่านว่าหนึ่งบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ตรงช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะอ่านว่าเท่าไหร่นะคะ คุณครูจะให้ดูการแสดงวิธีการบวกในแนวนอนนะคะ นี่คือวิธีการบวกในแนวนอนค่ะหนึ่งบวกสามเท่ากับ เอ หนึ่งบวกสามได้เท่าไหร่นะคะ บวกกันแล้วได้เป็นสี่ใช่ไหมคะหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่าตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะตัวนี้เลขหนึ่ง เราเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ ส่วนสามตัวนี้เราเรียกว่าตัวบวกค่ะ ส่วนสี่ตัวนี้แน่นอนเลยเราเรียกว่าผลบวกค่ะ นี่คือการแสดงการบวกในแนวนอนค่ะต่อไปคุณครูจะให้ดูการบวกในแนวตั้งนะคะ อ่าในแนวตั้งนะคะหนึ่ง บวกสาม ได้เท่ากับสี่เนาะหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะเขียนในแนวตั้งนั่นเองแน่นอนเลยหนึ่งตัวเนี้ย เราเรียกว่าอะไรนะลูก เรียกว่าตัวตั้งค่ะ ส่วนสามตัวนี้เรียกว่าตัว บวกค่ะสี่ตัวนี้เรียกว่า ผลบวกค่ะ นี่คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ แต่คุณครูไม่จบแค่นี้นะคะคุณครูยังมีอีกหลายๆตัวอย่างให้เด็กๆดูเลย อ่าต่อไปเลยมีวัวสองตัวนะคะ มีหมูสี่ตัว มีสัตว์รวมทั้งหมดกี่ตัว แต่เรามาหาจำนวนของสัตว์ทั้งหมดกันนะคะ โดยใช้วิธีการบวกสองวิธีเหมือนที่ครูน้อยสอนไปเมื่อกี้นะคะ วิธีที่หนึ่งคือ วิธีของการนับจำนวนของหมูและวัวรวมกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เราได้จำนวนวัว กับหมูรวมกันได้หกตัวค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองเด็กๆยังจำได้ไหมคะ คือวิธีการนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะนับต่อจากสองค่ะ ไปอีกสี่ค่ะ อ่า มีอยู่แล้วนะคะ หนึ่ง สอง นับต่อไปเลย สาม สี่ ห้า หก แน่นอนเลยคำตอบเราได้เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ หรือเราอาจจะนับต่อจากสี่ไปอีกสองก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หก เนาะ มีสัตว์รวมทั้งหมดหกตัว อ่า จริงๆแล้วถ้าเป็นวิธีการนับต่อนะ อย่างที่คุณครูบอกว่านับจากจำนวนใด จำนวนหนึ่งก่อนก็ได้ แต่ว่าที่เขานิยมกันเราจะนิยมนับ อ่า ต่อจากจำนวนที่มากขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการนับไม่ต้องนับเยอะมาก อ่า ทีนี้เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกกันนะคะ อ่า เมื่อกี้สองบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ อ่า คราวนี้คุณครูแสดงการบวกในแนวตั้งให้เด็กๆดูนะคะ สองบวกสี่เท่ากับหกค่ะ สองตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหม สองตัวนี้เรียกว่าตัว ตั้ง สี่ตัวนี้เรียกว่าตัว บวก ส่วนหกล่ะคะ หกเรียกว่าผลบวกนะคะ อ่า อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ มีนักเรียนหญิง สี่คน มีนักเรียนชายห้าคน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคิดสองวิธีกันต่อนะคะ วิธีที่หนึ่งยังจำได้ไหมลูก คือการนับจำนวนนักเรียนทั้งหมดเลย นะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง คนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีนักเรียนทั้งหมด เก้า คนค่ะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ต่อไปวิธีที่สอง จะเป็นการนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มนับต่อจากสี่ไปอีกห้านะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะนับต่อไปอีกจากสี่ไปอีกห้าจำนวนจะได้เป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะคำตอบเท่าเดิมค่ะหรือเด็กๆอาจจะนับต่อจากห้าไปอีกสี่จำนวนก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับต่อจากห้าไปอีกสี่กลายเป็นหก เจ็ด แปด เก้านับจำนวนนักเรียนได้ทั้งหมดเก้าคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู การเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกกันนะคะ สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้เป็นการบวกในแนวนอนนะคะอ่ะคุณครูเขียนการบวกในแนวตั้งให้ดูอีกด้วยเนาะสี่บวกห้าเท่ากับเก้าค่ะ สี่นี่เรียกว่าตัวอะไรนะคะเด็กๆยังจำได้ไหม สี่เรียกว่าตัวตั้ง ห้าเรียกว่าตัวบวกส่วนเก้าเรียกว่าผลบวกจ้า ยากไหมคะการบวกของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะการบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้าค่ะ การบวกก็คือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปมารวมกันค่ะ อ่าทีนี้หลังจากที่นักเรียนฝึกการบวกไปแล้วทั้งสองวิธีนะคะท้ายคลิปเนี่ยคุณครูจะฝากการบ้านการบวกไว้ให้เด็กๆห้าข้อนะคะไม่ยากเลยเด็กๆอย่าลืมทำกันนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ